เอา จะไปทางนู้นค่ะ
ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่สถานีชุมทางบางซื่อขบวนรถเข้าจอดเทียบในชานชาลาที่สี่เป็นขบวนรถพิเศษอุตราวิถี ขบวนที่เก้ารับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีเชียงใหม่ผู้โดยสารด้วยความประสงค์เดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้
ขออนุญาตถ่ายช่างเครื่องรูปหล่อเลยครับ
กรุณาติดต่อให้กับนอกท่านจัดที่ขบวนรถ ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ชานชาลาที่สี่เป็นขบวนรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนที่เก้ารับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีเชียงใหม่เข้าเทียบในชานชาลาที่สี่ครับขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้การรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอบคุณครับ ขบวนรถที่เข้าจอดเทียบในชานชาลาที่สี่ในชานชาลาที่สี่เป็นขบวนรถด่วนพิเศษอุตรวิถีขบวนที่เก้าขบวนที่เก้าและส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีเชียงใหม่ปลายทางสถานีเชียงใหม่เข้าจอดเทียบในชานชาลาที่สี่ครับในชานชาลาที่สี่ครับยืนชิดติดขอบในชานชาลาที่หนึ่งเดินข้ามไปมาในชานชาลาที่หนึ่ง ระมัดระวังอันตรายด้วยนะครับอีกสักครู่ในชานชาลาที่หนึ่งจะมีขบวนรถป่าวิ่งผ่านระมัดระวังอันตรายด้วยนะครับเดินข้ามไปมาในชานชาลาที่หนึ่ง ขณะนี้ทางสถานีให้สัญญาณปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนที่เก้ารับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีเชียงใหม่ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อนะครับ เมื่อออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารสถานีบางเขนหลักสี่ดอนเมืองรังสิตเป็นสถานีต่อไปครับยืนที่ติดขอบในชานชาลาที่หนึ่งเดินข้ามไปมา